บทสวด หัวใจพระคาถาชินบัญชรของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีมิใช่บทสวดฉบับย่อมิเคยเผยแพร่ที่ใดหลักฐานจารึกที่สถูปเจดีย์ซึ่งสร้างขึ้นถวายองค์เจ้าเหนือหัวจุฬาลงกรณ์จุลจอมเกล้าปัญจมหาราชารัชกาลที่ 5 โดยสร้างขึ้นถวายเมื่อร.ศ. 87 ซึ่งมีตัวอักษรทั้งหมด 31 คำด้วยกันและเมื่อท่านทั้งหลายพร้อมแล้วเราจะเริ่มสวดหัวใจพระคาถาศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านทั้งหลายเพื่อได้ประสบพบเจอพลังในด้านดีเสริมบารมีเสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภวาสนาหน้าที่การงานเป็นใหญ่เป็นโต พร้อมแล้วว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชะจะตะสะสีสังหะโก ทะ กะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะคะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะ กะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะคะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะคะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะคะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะคะอาชิวาอาวะชิสังอิตังชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตังชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก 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 ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตังชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตังชะจะตะสะสีสังหะโก ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง ชะจะตะสะสีสังหะโก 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 ทะกะเกนิกุโสปุเถ เสเอชะละทะขะอาชิวาอาวะชิสังอิตัง เมื่อท่านทั้งหลายฟังบทสวดหัวใจพระคาถาชินบัญชรจนครบ 28 จบแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ราบยศสรรเสริญ มีโชคราบวาสนา ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ร่ำรวย ร่ำรวยด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ